เต้นเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดพระนครเกษตร-นวมินทร์นะคะ วันนี้แจนจะมารีวิวคันนี้เลยเป็นสปอร์ตนะคะ 964 ออโต้ 4 ประตูนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าแต่งหล่อๆอะไรบ้าง คันนี้นะคะ สีดำล้วนเลยเป็นเหมือน Black Edition เลย นี่นะคะ ลูกค้าชอบสีดำล้วนๆเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ กระจังหน้าเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Raptor ให้นะคะ FORD ลูกค้าเลือกแบบดำล้วนเลย และบวกกับไฟซิลนะคะ4 3 จุดนี่เป็น LED นะคะ และติดสกรูปเพิ่มค่ะ สกรูปฟิตนะคะลายแรดค่ะแรดนี่นะคะก็จะเป็นแบบดำเงานะคะ สลับกับดำด้านนั่นเองค่ะ มาในส่วนด้านข้างนะคะจะติดครอบไฟเลี้ยวด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ แบบ 6 นิ้วแบบมีหมุดสีเงินนั่นเองค่ะ ตัวนี้ยกสูงนะคะ 2 นิ้วไปเลย และยางนะคะ ตัวนี้สวยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นก้านคู่นะคะ Oasis นั่นเอง ตัวยางก็จะเป็น Raptor All Terrain นะคะ สเปคของยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 265 นะคะ 50 R20 ค่ะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเงินได้นะคะ ในสเปคตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะดำล้วนเลย ลูกค้าชอบแบบสปอร์ต สปอร์ตเนี่ยก็จะมีในส่วนของตกแต่งต่างๆ ที่คู่มากับตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเนี่ยก็ดำล้วนไปเลย มาในส่วนด้านข้างจะติด rack หลังคาเพิ่มให้คิ้วกันสาดเพิ่มให้และครอบมือจับเพิ่มให้นะคะกันเล็บกันรอยได้เลยค่ะ และลูกค้านะคะติดเพิ่มค่ะเป็นตัวนี้เลยเป็น Hamer นะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นตะแกรงนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Shadow ที่มีไฟนะคะ เปิด LED ให้ความสว่างตอนกลางคืนได้ด้วย รับน้ำหนักได้ดีมากๆเลย หนา 3 มิลนะคะ ไม่เป็นสนิมและรับน้ำหนักได้จริงค่ะ มาดูภายในกันเล็กน้อยนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ เน้นสีดำค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ที่มีปั๊มว่าสปอร์ตด้วยนะคะ อันนี้เป็นคู่ตัวโรงงานแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของด้านข้าง ตัวนี้นะคะ ลูกค้าติดเพิ่มเป็นชุด Hamer ค่ะ ในส่วนของตะแกรงด้านข้างนี้นะคะ roll bar ของเราก็จะเป็น ตะแกรง Hamer นั่นเองนะคะ มี LED นะคะ ส่องสว่างและไฟเบรกดวงที่ 4 นั่นเองค่ะ ติดในส่วนของ แม็กไลเนอร์เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นี่แบบตัวสปอร์ตนี่มีตัวผ่อนแรงด้วยนะคะ เบามากๆเลย และตัวไม้บรรทัดของเรานี่คู่ตัวโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ กาบท้ายนะคะติดเพิ่มค่ะเป็น FORD สีดำเงานะคะ แผงกาบนะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ Ranger นี่นะคะ ก็จะบุ๋มเข้าไปนะคะ อยู่ในตัวถังเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าเอาแบบเรียบๆติดในส่วนของไฟนะคะ เป็นครอบไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ และมาตัวนี้เลย ชุดนี้นะคะมา3จุดเลยบันไดข้างแล้วก็ roll bar และ กันชนท้ายนั่นเองค่ะ เป็นของ Hamer ทั้ง 3 ชิ้นเลย ตัวนี้นะคะเป็น LED นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ทั้ง 2 จุดเลยซ้ายขวา แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ซ้ายขวานะคะ และในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังก็จะมีติดให้อยู่ ในบันไดข้างนี้ด้วย ในห่วงโอเมก้าค่ะ ตัวนี้สีแดงเนี่ยลากจูงได้จริง 1-3 ตันได้เลยนะคะ ลากจูงได้จริงแข็งแรงมากๆตัวนี้ เหล็กเป็นเหล็กชนิดอย่างดีเลยนะคะ เหล็กหนามากๆ Hamer ตัวนี้ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่หล่อและดุดันมากๆเลย ลูกค้านะคะชอบความสปอร์ตและชอบสีดำลูกค้าจัดแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบดำล้วนๆนะคะ บอกจันได้เลยค่ะจันก็ชอบแบบนี้เหมือนกัน ลูกค้านะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ทักมาจัดไฟแนนซ์กับจันได้ก่อนเลยนะคะ และแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามโปรหรือแต่งเพิ่ม จันจะจัดให้นะคะ แบบพิเศษไปเลย เพียงโทรมานะคะ ทักไลน์มาหรือว่า add มานะคะที่ 0818262623 หรือโทรมาได้เลยนะคะ แล้วจันจะจัดแบบนี้ให้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ